ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่สนามเทพนครนะครับในรายการ King of Drag แล้วก็อยู่กับอีกหนึ่งคนซึ่งทำรถ Honda ที่เร็วที่สุดในเมืองไทยตอนนี้คุณตี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตี้ GT กาลาด
ครับผม
วันนี้มาเอาอะไรมาแข่งบ้างวันนี้
วันนี้เอาหน้ายาวของสยามมอเตอร์ไทยมาวิ่งแล้วก็มี Honda รุ่น NA รุ่นเทอร์โบมาอย่างละคันฮะ
เห็นบอกว่าวันนี้ โอเคเลย
ก็โอเคฮะเป็นการมาวิ่งครั้งแรกแต่ก็ถือว่าประทับใจ ฮะก็โอเคเวลาที่ได้ก็โอเค
บรรยากาศโอเคนะก็คือ
บรรยากาศดีครับ สนามค่อนข้างกว้างอากาศเย็นดี
ครับผมถามนิดนึงทำไมจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
ฮะ
Honda เนี่ย เดิมมัน NA อยู่แล้วคือใครๆก็คิดว่า Honda NA แล้วทำยังไงถึงแรงตอนนี้เร็วสุดเท่าไหร่ฮะที่คุณตี้ทำ
ฮะ 9.5ครับ
NA
เทอร์โบครับ
แล้วถ้า NA
ถ้า NA เร็วที่สุดอยู่ 10.5ครับ
ผมถามนิดนึงมันปราบเซียนนะทำไมถึงชอบเล่น
คือ Honda มันเรียกว่าผูกพันมากกว่ารถคันแรกที่ได้มาตอนมัธยมก็คือ Honda
ครับ
Civic EG B92 แล้วก็ใช้มาคือชอบ
เดี๋ยวนะ มัธยมคุณใช้ EG แล้วนะโอ้มัธยมผมยังขี่จักรยานอยู่เลย
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> แล้วยังไงต่อ
ก็คือชอบคือถ้าเอาง่ายๆเปรียบเทียบสมัยนั้นนะฮะที่ชอบ Honda เนี่ยเครื่อง Honda Kabu เทียบกับ Toyota AE 92หรือว่า Mitsu อะไรเนี้ย
อ่า
ในตระกูลรถพิกัดเดียวกันเนี่ย Honda จะแรงสุด
นี่คือจริงๆเมื่อก่อนผมก็เล่นนะผมเล่น2
คือ
ที3 ทีพังพอมาเจอ
ฮะ
Honda นี่ยอมแพ้เลย
ใช่
พออยู่ดี Honda โผล่มานี่แรงกว่าเขาเพื่อนเลย
ใช่คือจุดเด่นของเขาก็คือรอบเยอะ เป็นเครื่องที่ลากรอบได้สูงกว่าชาวบ้าน
แล้วเวลาเทคเปิดนี่น่ากลัวมากเมื่อก่อนเวลาเสียงมันแหวนมาคือตอนพอเริ่มทำเทค
ใช่ใช่ใช่
VTEC เริ่มมานี่เริ่มแบบ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนก็เริ่มจาก B16 BTEC ธรรมดาโอ้ชอบมากแรงมากสมัยนั้น
อ่า ตอนนั้นก็กินเข้าไปหมดแล้วนี่
ใช่ครับ
เมื่อก่อนรู้สึกมีอยู่ช่วงหนึ่ง B16A นี่ฮิตมาก
ฮิตมากครับถ้าเทียบในพิกัดเดียวกันเทียบกับ 4A GE อะไรพวกเนี้ยจะสู้ B16 ไม่ได้
แล้วจริงๆเป็นรถที่น่ากลัวเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนผมวาง J พอไปเจอ B16A เนื่องจาก Honda ตัวเล็กกว่า
ครับ ใช่
จะได้เปรียบเสมอ
ได้เบาได้เร็ว
ได้เบาได้เบาซึ่งตอนนี้ก็ยังเบาอยู่
ใช่ ใช่ครับ
ผมถามนิดนึงถ้าคนสนใจจะทำ Honda ให้แรง
ครับ
ในรุ่นปัจจุบันเนี้ยตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้มีพวกรถอีโคคาร์
ใช่ครับ ก็มีพวก
กำลังซุ่มอยู่กำลังซุ่มอยู่
BO วางเคอะไรประมาณเนี้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็รถคันเนี้ยที่ทำไป BO วางเคเนี่ยจะเน้นเป็นรถใช้งานช่วงล่างนิ่ม
วางเคใช้งาน
วางเคใช่เค20ก็คือเจ้าของรถอะเขาอยากทำอะไรที่มันคือเขาก็ชอบฮอนด้าเหมือนกันอยากทำอะไรที่มันที่สุดที่มันแปลกไม่เหมือนใครก็คือเอาอีโคคาร์มาวางเคยี่เลย
อ่าฮะ ผมเครื่องเบ็ดเสร็จทำแล้วมันไม่แพงกว่ารถเหรอฮะ
ก็ไม่แพงเฉียดๆเหมือนกันครับ
ใช่ไหมเครื่องผมว่าต้องมีเป็นแบบ
<laughs> ต้องใจรักต้องใจรักใช่ใช่
เกือบ 200,000แล้วไหมครบๆใช่ไหมแล้วรวมค่าวางรวมโน่นรวมนี่
ใช่ครับก็เฉียดเฉียด 200,000 ถูกต้อง
ผมว่าซื้อรถได้เลยอ่ะ
<laughs> ซื้อได้อีกคัน
วิ่งหรือยังตอนนี้วิ่งหรือยัง
วิ่งแล้วครับวิ่งมาได้ครึ่งปีแล้วครับ เจ้าของก็ใช้งานอยู่
โอ้โห แล้วมันเบาขนาดนั้นวิ่งประมาณเท่าไหร่พิกัดเคยมา test แรงม้า
อ่า
test สนามไหมฮะ
เคยมาวิ่งในสนามเนี่ยวิ่งพิกัดอยู่13.8
13.8
ใช่กับเครื่อง K20 เดิมๆฮะ
ยังไม่ทำ
ยังไม่ได้ทำเครื่องก็คงเป็น standard อยู่คันนี้ก็คือไม่ได้เน้นโมวิ่ง drag เน้นไว้ใช้งานขับใส่ part ครบๆอะไรเงี้ยสวยๆหล่อ
ผม ให้คุณที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าไอ้เครื่อง K20 เนี่ยมันม้ามันมาเท่าไหร่อะไรยังไงถ้ามาจากโรงงาน
ๆคือ K20 เดิมๆจากโรงงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ210ม้าถึง225 ม้า
มันอยู่ในอินเทก้าใช่ไหมฮะตัวนี้
อยู่ใน Integra อยู่ใน EP3 แล้วก็อยู่ใน FD2 ฮะ
ก็คือเป็นตัวใหม่ละ
เป็นตัวใหม่แล้วเป
200 กว่าม้า NA
็นรุ่นใหม่ที่สุดของ Honda ฮะ
ซึ่งท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกก็จะบอกว่าเป็นรถที่แรงที่สุดของ Honda
ใช่ครับ
ที่เป็น NA นะ
ใช่ครับในพิกัด4สูบ2,000
ใช่ไหม
ใช่
ก็พูดง่ายคือถ้ามาเทียบก็เท่ากับเทียบกับไอตัว 86
อ่าใช่ประมาณนั้นใช่
สูสีกัน 86 รู้สึกจะ1,800 น้อยกว่านิดหนึ่งแต่แรงม้าสูสีกัน
อ่าใช่ สูสีกันครับ
ออกมาซัดกันพูดตรง
ครับน่าจะประมาณนั้น
ๆแล้วตอนนี้สำหรับคนที่ใช้ Honda อยู่ในเมืองไทยกลุ่มเป็นไงบ้างฮะ
ก็ส่วนใหญ่ กลุ่มก็มีทั้งแบบมี drag ส่วนหนึ่งและส่วนวัยรุ่นก็มีอีกส่วนหนึ่งวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็นิยมกลับมาวางเคกันเยอะละเริ่มมาเล่น
อือฮึ
K20 กันเยอะ
มันถูกลงแล้วเหรอหรือว่าไม่ใช่
มันไม่ถูกลงครับแต่เพราะความนิยมความเล้าใจจากเครื่องเคเนี่ย
เมื่อก่อนโอเค B16 หลังจากตอนนั้นขยับมาก็เป็นH
ฮะ
ตระกูล H หรือเปล่าฮะ
ฮะมีตระกูล H
H
ครับแล้วมี B18
B18
ใส่ท่อล่าง B ยี่อะไรเงี้ยฮะ
G นี่เมื่อก่อนว่าแพงแล้วนะ
ฮะ
ทำไมอะไรถึง Honda ถึงแพง
ก็ ถ้าพูดถึงแพงก็ไม่แพงนะฮะถ้าเทียบเป็นของซิ่งของแต่ง camshaft ซิ่งลูกสูบซิ่งอ่ะ
สูสี
ก็ยังสูสีกับยี่ห้ออื่นแถมจะดีด้วยซ้ำว่า Honda เนี่ยคนเล่นเยอะของมือสองค่อนข้างเยอะแคมซิ่งมือสองสปริงวาลซิ่งมือสองอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างหาง่าย
อืม แล้วอยู่ดีๆยังไงมาทำเซ็ตรถหน้ายาว
ก็คือจริงๆแล้วผมทำ Honda ในนาม GT กลาดแล้วก็ผมก็ได้ช่วยงานกับสยามโปรโตไทป์ด้วย
ฮะ อืม
ก็คือผมจะเน้นเป็นคนทำเครื่องให้เขาทำเครื่องทำเกียร์แต่เรื่องการ set up ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของสปีดดีก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นทีมร่วมกันเรื่องอ่ะฮะ
เป็นทีม ผมถามนิดนึงคันนี้เครื่องใครทำเนี่ยครับ
เครื่องประกอบเองครับผมประกอบเอง
เอาความรู้มาจากไหน
ก็จริงๆผมว่าถ้ามันยืนบนพื้นฐานของเครื่องลูกสูบที่มันเป็นสี่จังหวะมันเหมือนกันทุกตัว จังหวะ
ใช้โครงสร้างเดียวกันเลย
โครงสร้างเดียวกันจังหวะเหมือนกันเพียงแค่ว่าเราต้องหาจุดเด่นจุดด้อยของเครื่องตัวนั้นให้เจอ
อืม
อย่างเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่อง supercharge ตัวที่2ในชีวิตที่ทำตัวแรกก็คืออยู่ใน Dodge Charger The Fast Five ของ Speed D
อ่าฮะอ่าฮะคันนั้นผมเคยเห็น
ฮะ ฮะแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่2ฮะ
คันนี้ขึ้นแรงมาเท่าไหร่ครับคันนี้
เออคันนี้ไม่ได้ขึ้น dyno จริงๆจังๆแต่ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ประมาณพันเศษ
พันเศษ
พันเศษๆครับ
ตัวโครงสร้างเครื่องก็เป็น500ม้ามาจากโรงงาน
ก็คือเครื่องตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเครื่องที่บริษัทเขาสั่งเข้ามาทดลองใช้กับแก๊ส NGV เพื่อวางในรถหัวลาก
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยแต่คือก็มายังเป็นฝาเหล็กอยู่เลยแต่
อ๋อนี่คือไม่ได้เครื่องซิ่งจากโรงงาน
ไม่ได้เครื่องซิ่งครับแล้ว
ท่านผู้ชมครับคือจริงๆต้องอธิบายนิดหนึ่งว่าปกติเครื่อง V8 พวกเนี้ยส่วนมากที่เอามาแข่งกันคือซื้อมาทั้งเป็นบล็อกอลูมิเนียมเลยซื้อเครื่องซิ่งมาเลย
ใช่ใช่เป็นเครื่องสำหรับแข่งอย่างเดียว
แล้วก็มาแต่งมาเติมแต่ตรงนี้คือมาจากเดิมๆเลย
มันเดิมๆเลยเป็นเครื่องของ10ล้อพูดตรงๆใช่ครับประมาณนั้นแต่เราก็มาปรับเปลี่ยนคือตัวเนี้ยเราเหมือนเป็นครู
จะเรียกว่าเครื่องรถใช้งานได้ไหม
เราก็เลยไม่อยากลงทุนอะไรมาก
นี่รถครูแล้วนะนี่รถครู
ใช่นี่รถครูบอกตรงว่ารถครู
ทำอะไรบ้างฮะนอกจากโอเค supercharge เนี่ยผมเห็นแล้ว
ฮะก็มีใส่ supercharge เข้าไปแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเปลี่ยนฝาเป็นฝามีเนียมนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราพยายามศึกษากับมันคือระบบ
โอเคเปลี่ยนฝา
Ender Injection ซึ่งมันไม่ใช่ระบบหัวฉีดไม่ใช่ระบบคาร์โบเป็นการเซตน้ำมันตามรอบตามปั๊มที่มันปั่นขึ้นมาฮะ
มันใช้อะไรจูนฮะใช้มือเลย
อย่าง ใช้เปลี่ยนเบอร์ nozzle แล้วก็เซตวาล์วไหลกลับ เซตความแข็งของสปริงเซตรูน้ำมันไหลกลับอะไรพวกนี้
ฟังแล้วเหมือนฮาร์เลย์นะอย่างผมขับฮาร์เลย์อยู่เนี่ย
อ่าคล้ายคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เวลาจะเซ็ตฮาร์เลย์เปลี่ยนท่อทีอ้าวไล่นมหนูทีนึงไล่นู่นไล่นี่
ใช่ใช่ ใช่
ไล่ไฟ
ใช่
เหมือนกันไหมฮะ
ถูกต้องฮะถูกต้อง
อ๋อแสดงว่าที่คุณเปลี่ยนมานี่คือคุณต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเซ็ต
ใช่คือรถคันนี้ใช้เวลานานมากกว่าจะมาวิ่งขนาดนี้พูดได้เลยว่าเป็นปี เพราะเราไม่มีประสบการณ์คือถ้าอย่างคนที่เขาทำซื้อเครื่อง racing มาเขารู้เลยว่าจะต้องใช้ปั๊มเบอร์เท่าไหร่ใช้นมหนูเบอร์เท่าไหร่บ้างมาประกอบปุ๊บวิ่งได้เลย
ว่าแต่จริงๆไม่ผมมาเนี่ยผมซื้อเครื่องมาตัวหนึ่ง V8
ฮะฮะ
ยังกองอยู่นะ
ฮะ
มันไม่มีนมหนูมาให้นะ <laughs>
<laughs>
มันฝรั่งมันบอกว่าไงไหม
ฮะ
เซตเอง
ฮะ
อยากได้อะไรเซตเอาเอง
ฮะ
แสดงว่าเหมือนจริงๆมันเป็น hobby ป่ะ
มันก็ประมาณนั้น
พวกนี้ ใช่ไหมอย่างฮาร์เลย์เนี่ยโอเคถ้าคุณจะทำแรงคุณก็ต้องเซตเองอยากทำอะไรก็ต้องเซตเอง
ก็เหมือนกัน ใช่ ใช่ คือที่มาเซตเองเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ด้วยว่า เซตยังไงต้นเป็นยังไงปลายเป็นยังไงมันดีขึ้นตรงไหนมันช้าตรงไหนอะไรเงี้ยฮะเราจะได้เรียนรู้
ตอนนี้ลงตัวยังครับ
ค่อนข้างลงตัวค่อนข้างพอใจสำหรับเครื่องอย่างนี้ฮะ
ตะกี้คำวิ่งได้ 5.0
5.0 ครับดีสุด 5.0
ถ้าเป็นเวลา ผมว่าถ้าเป็น 400 เมตรก็น่าจะสัก 8 กว่า
อ่าน่าจะประมาณ 7.5
7.5
เพราะว่าครั้งล่าสุดวิ่งดีสุด 7.7 เนี่ย200 เมตรอยู่ประมาณ 5.1
อืม
ฮะอันนี้วิ่ง 5.0 ก็น่าจะได้ประมาณ 7.6 7.5
อ๋อใช่ใช่ใช่โทษที 7 กว่า
ใช่ประมาณนั้น
เอาเรื่องนะ
ก็พอได้ครับก็ ภูมิใจมากที่มาได้ขนาดนี้
ถ้ายังไงเดี๋ยวผม ขออนุญาตถ่ายขออนุญาตดูตัวรถถ่ายเก็บประกอบไปนิดนึงแล้วก็
ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับ เป็นการเชิญชวนกันต่อหน้าเลยถ้ามีการแข่งข้างหน้ามาไหม
มาครับ
นะมา
ถ้าสนุกอย่างนี้มาแน่นอน
บรรยากาศอย่างนี้เพราะจริงๆคือผมบอกเลยว่ามันเป็นการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาอยากให้สนุกมากกว่าเพราะสุดท้ายเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
เขารักจริงๆแล้วสมมุติว่าคนเขาสนใจบอกว่าโอเคต้องค่ายเนี่ย GT กลาดอยากให้ทำรถติดต่อที่เบอร์อะไรครับ
โทรมาได้เลยครับที่ 087 5937639 ครับ
จะบอกว่าตามใต้นี้จะบอกว่า
เบอร์ผมเอง
NA Turbo Honda ถนัด
ได้หมดครับ
ได้หมด
ถ้าชอบเข้ามาเลย
ส่งเวลาได้ไหมแบบคุยกันว่า
ปกติลูกค้าผมส่งรถ dyno อยู่แล้วเอ้ยส่งรถสนาม quarter mile อยู่แล้ว
เวลา โอเคท่านผู้ชมครับอย่างเงี้ยของจริง
ฮะ ครับ
ส่งกันเป็นเวลาเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เอาอะไรมาบ้างแล้วก็บรรยากาศแข่งขันมันๆกับหน้ายาว
ครับ
นะครับขอบคุณที่ GT กลาดขอบคุณครับขอบคุณครับ